แต่วันนี้ก็ได้นำเงินนะครับนำมาช่วยเหลือนะเป็นการช่วยเหลือเอ่อเยียวยาให้กับผู้ยากไร้พร้อมทั้งนะเอาของส่วนตัวนะนี่ของส่วนตัวของนายกวิรัตก็นายกไพลินนะเอามามอบให้ด้วย
จ้ะ เงินก็ได้โอนเข้าบัญชีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางเทศบาลก็พิจารณาเอาเงินช่วยเหลือมาให้โดยที่เอาเงินเข้าบัญชีให้แล้วนะสองพันบาทนะแล้วก็อันนี้ของส่วนตัวของของนายกนะเอามามอบให้เป็นกำลังใจกับผู้ยากไร้ในวันนี้นะ ทางเทศบาลก็วันนี้ก็เอาเงินมามอบให้โดยการโอนเข้าบัญชีให้เรียบร้อยแล้วนะสองพันและอันนี้เป็นของส่วนตัวของนายกวิรัตและนายกไพลินนะเนี่ยเป็นของใช้ในครัวเรือนเอามามอบให้เป็นพิเศษนะนะแล้วได้เอาไว้ใช้ กินในครัวเรือนนะวันนี้นายกพร้อมทั้งคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ก็ได้มาเยี่ยมนะมาเยี่ยมป้าแล้วก็อันนี้เป็นของส่วนตัวนะของส่วนตัวของนายกวิรัตและนายกไพลินเอามามอบให้ป้าเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคอยู่ในครัวเรือนจากใจจริงของนายกวิรัตและนายกไพลินเอามามอบให้นะครับ คุณสมบัติของของคุณเนี่ยนะเข้าหลักเกณฑ์นะที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือจากเทศบาลนะนำเงินไปเข้าบัญชีให้แล้วนะสองพันนะนายกไพลินก็นายกวิรัตก็นำของส่วนตัวนะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือนเอามามอบให้เป็นพิเศษด้วยนะวันนี้วันนี้วันนี้โอ้ยป้าเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเทศบาลนะวันนี้ก็ทางคณะผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาเยี่ยมป้าแล้วก็มามอบเงินให้ จำนวน สองพัน บาทนะแล้วก็ได้เอาเข้าบัญชีให้แล้วนะแล้ววันนี้นะ ก็ นายกไพลินกับนายกวิรัตก็นำสิ่งของอุปโภคบริโภคเอามามอบให้อีกต่างหากนะวันนี้ก็ออกมามอบนะครับมอบเงินนะที่ที่ท่านได้รับสิทธิ์นะตอนนี้เอาเข้าบัญชีให้แล้วนะ
จ้า
ไม่ได้เอาเงินสดมานะ <laughs> เข้าบัญชีให้แล้วต้องไปเบิกที่ธนาคารนะ
จ้า
แล้ววันนี้ก็นำของนะส่วนตัวนะของนายกวิรัตกับนายกไพลินจำได้ไหมนายกไพลินน่ะ
ได้
ได้เนาะ
จ้า
<laughs> เอามาให้ด้วยนะสำหรับเอาไว้ใช้จ่ายในในครัวเรือนเนาะ
จ้า
รวมทั้งของของเด็กคนนี้ด้วยเนาะเนี่ยสองคนเลยนะตอนนี้นะเอามาให้เงินเข้าบัญชีให้แล้วนะหนูนะเออแล้วก็มีของมาให้นะนะ
ฉันก็
ที่เขาเสนอชื่อป้าไปแล้วก็ตอนนี้ได้พิจารณาแล้วป้านี่มีคุณสมบัติครบถ้วนเลยที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเทศบาลนะวันนี้ทาง คณะผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ลงมาเยี่ยมนะมาเยี่ยมเสร็จแล้วก็มอบเงินให้แล้วนะโดยการที่เอาเข้าบัญชีให้นะ สองพัน บาทเรียบร้อยแล้วนะต้องไปเบิกที่ธนาคารนะแล้ววันนี้นะนายกวิรัตกับนายกไพลินก็มีน้ำใจนะเอาของส่วนตัวมาให้เป็นของใช้ในครัวเรือนสำหรับไว้บริโภคนะนะใครมีความสุขนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะเออโชคดีโชคดี นะจึงได้รับการพิจารณาช่วยเหลือนะโดยการมอบเงินให้คนละ สองพัน บาทนะนะแล้ววันนี้ก็ในนามของนายก วิรัตกับนายกไพลินนะก็มีน้ำจิตน้ำใจเอาของส่วนตัวมามอบให้เพิ่มเสริมเติมอีกนะจะได้เอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะ ดีใจไหม ดีใจนะขอให้โชคดีนะขอให้โชคดี วันนี้เทศบาลตำบลพระน้ำอ้อยเมืองหักนะ
จ้า
ที่เขาเสนอรายชื่อไปนะ
จ้า
เกี่ยวกับให้ทางเทศบาลนะพิจารณาช่วยเหลือนะ ก็ตอนนี้ได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะ คุณเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนนะทางเทศบาลก็อนุมัติเงินให้ สองพัน บาทนะเพื่อจะช่วยเหลือเยียวยานะเราเอาเงินเข้าบัญชีให้แล้วนะครับ สองพัน ต้องไปเบิกกับธนาคารเองนะ
จ้า
แล้วก็วันนี้นายกวิรัตกับนายกไพลินนะนะได้นำของส่วนตัว เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือนเอามามอบให้ด้วยมาแถมให้นะมาแถมให้เอาไว้กินไว้ในครอบครัวนะนะ ครับครับ วันนี้ก็ถือว่าเรามาลงพื้นที่เยี่ยมนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ จะอยู่นานไม่ได้เพราะว่ามีอีกหลายบ้านเลยที่จะต้องไปเยี่ยมเยียนเขานะก็วันนี้ก็ถือว่าภารกิจของทางเทศบาลก็เรียบร้อยดีแล้วก็จะขอลาไปบ้านอื่นนะ ขอให้โชคดีนะ
ค่ะสวัสดีจ้า